ส่วนเมื่อวานนี้นะคะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะมีการอนุมัติหลักการร่างพรบแรงงานทะเลฉบับที่พศนะคะตามที่กระทรวงแรงงานมีการเสนอมาซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมให้มีความเหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะมีการกำหนดให้การจ้างงานระหว่างเจ้าของเรือกับคนประจำเรืออยู่ภายใต้บังคับกฎหมายว่าด้วยการประกันสังคมนะคะแล้วก็กฎหมายว่าด้วยเงินทดแทนค่ะให้คนประจำเรือได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานตามกฎหมายนะคะรวมเจ็ดกรณีด้วยกันทั้งเรื่องการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการคลอดบุตรแล้วก็กรณีว่างงานด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีกำหนดห้ามเจ้าของเรือให้คนประจำเรือที่อายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยทำงานในเวลากลางคืนเว้นแต่เป็นเรื่องของการฝึกอบรมที่มีการวางแผนล่วงหน้านะคะก็ให้ทางกรมเจ้าท่าเนี่ยมีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการตรวจสอบเรื่องของการฝึกอบรมการทำงานของคนประจำเรือส่วนบทนิยามนะคะคำว่าการทำงานในเวลากลางคืนเนี่ย
อืม
ก็มีการนิยามให้ชัดเจนเขาบอกว่าหมายถึงว่าการทำงานตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง
โอ้
หกนาฬิกานะคะอันนี้คือการทำงานในเวลากลางคืนซึ่งกฎหมายฉบับเดิมนะคะกำหนดให้การทำงานในเวลากลางคืนเนี่ยเริ่มต้นก่อนเที่ยงคืนแล้วก็สิ้นสุดหลังจากตีห้านะคะก็ต้องมีระยะเวลาอย่างน้อยเก้าชั่วโมงค่ะ
ครับ อืม